คุณกำลังฟัง creepypasta ไทยพอดแคสต์เรื่องสั้นขวัญผวา โดย SHOCK PLUS Channel ต่อจากตอนที่แล้ว กฎบ้าๆที่ผมต้องเจอ บนถนนแห่งหนึ่ง ที่เรียกว่า ถนนสายวิญญาณ และที่นี่เอง ผมต้องสูญเสียเพื่อน เพื่อนที่สนิทมากที่สุด ผมยังนั่งอยู่ที่รถคันเดิม ก้มหน้า ร้องไห้อย่างฟูมฟาย นี่มันเรื่องจริงเหรอวะ อย่าลืมคิดถึงกูบ้างนะ ขอให้มึงโชคดี จากกูเอง จอห์น อดัมแลมเบิร์ต เพื่อนรักของมึง ตลอดไป ประโยคลงท้ายในกระดาษโน้ตใบนั้น ผมนั่งอ่านมันซ้ำๆ พร้อมน้ำตาที่ไหลไม่ยอมหยุด จนแสงแดดในยามเช้า ค่อยๆสาดส่องเข้ามา แต่คุณได้ยินเหมือนผมไหม ผมสะดุ้งขึ้น พร้อมกับผลักตัวเองขึ้นมานั่งอยู่บนที่นอน เดี๋ยวนะ นี่มันห้องของผม เสียงเคาะประตูยังคงดังขึ้น พร้อมกับเสียงของคุณลุงเจ้าของหอพัก ตะโกนเข้ามาจากหน้าห้อง ว่ามีพัสดุบางอย่าง ถูกส่งมาให้ผม ผมค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอน แล้วเดินไปรับพัสดุนั่น โดยจ่าหน้าซองของผู้ส่ง คือ จอห์น อดัมแลมเบิร์ต จอห์น ไอจอห์น เพื่อนรักของผม ยังไม่ตาย ผมแค่ฝันไป ผมยังคงทำงานอยู่ที่เดิม นั่นคือ สถานีวิทยุ เล่าเรื่องสยอง ที่ที่เคยมีกฎแปลกๆ ที่ที่เคยมีคดีฆาตกรรมลึกลับ และบุคคลในกฎก็ได้สื่อสารกับผม จนสามารถหาตัวฆาตกรได้สำเร็จ เมื่อทุกอย่างได้คลี่คลายลงไป พวกเขาก็ไม่เคยปรากฏตัวให้ผมเจออีกเลย ผมเคยเล่าเรื่องราวต่างๆไว้แล้ว กับกฎแปลกๆ ในรายการวิทยุเล่าเรื่องสยอง คุณสามารถกลับไปฟังย้อนหลังได้ เอาละบ่นมาสักขนาดนี้แล้ว หลายๆคนคงปิดคลิปหนีไปแล้วมั้ง ตอนนี้ผมไม่สบาย ด้วยโรคระบาดโรคหนึ่งอยู่ เสียงอาจจะแหบๆแห้งๆไปบ้าง แต่ผมก็จะพยายามเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้พวกคุณได้ฟังกัน เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผมต้องเจอ กับเรื่องราวแปลกๆอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้น ใน รถ taxi เรื่องเล่าจาก taxi ไม่มีกฎ แต่ มี ผี ตีสามครึ่ง ในวันศุกร์แรก ของเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังจากผมเลิกงาน โดยปกติแล้ว ผมมักจะมานั่งเล่น อยู่ที่ชั้นหนึ่งของออฟฟิศ หาอะไรทำเพลินๆฆ่าเวลา เพื่อรอรถเมล์กลับบ้านในช่วงเช้า แต่วันนี้ ผมรู้สึกเพลียผิดปกติ ปวดหัวและเจ็บคอ เหมือนจะเป็นไข้ เลยเปิดแอปพลิเคชันสีเขียว เพื่อใช้บริการ taxi กลับห้องพัก ไม่กี่นาทีต่อมา ก็มีรถยนต์คันหนึ่ง เข้ามาจอดที่หน้าออฟฟิศ พร้อมกับสายเรียกเข้า ว่ารถมาถึงแล้ว ผมรีบเดินไปที่รถคันนั้น ชายหนุ่ม อายุราวสามสิบ มองไปที่ออฟฟิศ ทำหน้าเหมือนตื่นเต้น แล้วทักผมว่า พี่ทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ ผมเพิ่งฟังรายการจบเลย เรื่องผีในรายการ น่ากลัวมาก ผมยิ้ม แล้วพยักหน้าตอบรับ ครับ ผมเพิ่งจัดรายการเสร็จเลย ขอบคุณที่ฟังนะครับ ผมเข้าไปนั่งในรถด้านหลังคนขับ แล้วพูดคุยสนทนากันได้สักพัก พร้อมกับรถ ที่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป พี่คนขับ จึงแนะนำตัวว่า เขา ชื่อแม็กแล้วเขา ก็บอกกับผมว่ามีเรื่องน่ากลัวมากๆจะเล่าให้ผมฟัง แต่ไม่กล้าโทรมาเล่าในรายการ เออ ถ้าคุณช็อกไม่รังเกียจ ช่วยเอาเรื่องของผม ไปเล่าในรายการได้ไหมครับ ผมบอกให้พี่แม็กจอดรถ แล้วย้ายที่นั่ง จากด้านหลัง ลงมานั่งคู่กับเขา แล้วจัดการหยิบโทรศัพท์ ขึ้นมาเพื่อบันทึกเสียง พี่แม็กถอนหายใจ แล้วพูดว่า ดีแล้วที่คุณช็อกย้ายมานั่งข้างหน้าที่นั่งด้านหลัง เคยมีผีฮะ มีผีเหรอ พี่แม็กยิ้มแล้วหัวเราะ <laughs> เออคือคือผมล้อเล่นครับ แล้วเล่าต่อว่า เรื่องเรื่องนี้ เป็นเรื่องเล่าจากพี่ชายผมเอง ซึ่งก็เป็นคนขับรถ taxi เหมือนกัน เมื่อหลายปีที่ผ่านมา พี่ชายของผม ขับรถหาผู้โดยสารไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ก็มีคนมาเรียกบริการ ให้ไปส่งที่ซอยซอยหนึ่ง แถวแถวลาดกระบัง แถบแถบมหาลัยชื่อดัง เขาบอกให้เข้าไปรับคนป่วย ที่ในหมู่บ้าน ให้ไปส่งที่โรงพยาบาล พอขับไปถึงจุดหมาย บ้านที่ว่า เป็นตึกเก่าสองชั้น เวลาตอนนั้น ประมาณ เกือบสี่ทุ่มได้ สักพักหนึ่ง ก็มีคนอุ้มคนป่วยลงมา อุ้มกันประมาณ สามถึงสี่คน แล้วมีพระรูปหนึ่ง เดินนำหน้า พี่ชายของผม สังเกตที่แขนของคนป่วย ที่ห้อยลงมาจากผ้า เป็นผ้าสีขาว แขน ตรงทื่อ ไม่กระดุกกระดิกเลย แล้วพระรูปนั้น ก็ค่อยๆเปิดประตูแท็กซี่ ตรงที่นั่งข้างหน้าคนขับ แต่ยังไม่ได้ขึ้น พี่ชายของผม เลยรีบเอื้อมมือไปปิดประตูรถทันที เพราะคิดว่า นี่ คงไม่ใช่คนป่วย ไม่ใช่แน่นอน นี่มันคนตาย แล้วรีบขับรถออกมาทันที หลังจากนั้น ก็ขับรถหาผู้โดยสารไปเรื่อย แต่พอเจอผู้โดยสารเรียกรถ กลับเรียกคันข้างหลัง ไม่มีใคร เรียกรถคันนี้เลย เป็นแบบนี้ หลายๆครั้ง จนพี่ชาย เริ่มเอะใจ เลยไปจอดตรงบริเวณคิวแท็กซี่ ในห้างแห่งหนึ่ง และได้จอดเป็นคิวแรก แต่ก็ยังไม่มีใคร ขึ้นมาเลย ผู้โดยสาร กลับเลือกไปขึ้น คันที่อยู่ข้างหลัง จนคิวผ่านไปเรื่อยๆทำให้พี่ชาย ตัดสินใจ ขับรถออกจากจุดนั้นไป แล้วมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาล ที่เป็นจุดหมายปลายทาง ของคน ที่เรียกแท็กซี่ในตอนแรก แล้วจอดรถ เดินออกไปเปิดประตู พร้อมกับพูดลอยๆขึ้นมาว่า จะมาโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ถึงแล้วนะครับผมต้องทำมาหากินครับพี่ ผมมาส่งฟรี ไม่คิดค่าบริการครับ พอกลับขึ้นรถ และกำลังจะขับออกไป ก็มีผู้โดยสาร เดินออกมาจากโรงพยาบาล แล้วเรียกรถ พอผู้โดยสารขึ้นมานั่ง เขาก็พูดกับพี่ชายของผมว่า ทำไมไม่ไปส่งคนป่วยข้างในล่ะ เนี่ย เห็นเขาเดินขากระเพลกกระเพลก เหมือนเดินไม่ค่อยไหวนะ พอแม็กเล่าจบ เขาก็หันมาทำหน้าจริงจังกับผม แล้วพูดต่อว่า นี่ก็ใกล้จะถึงโรงพยาบาลที่ว่านั้นแล้ว ผมขออนุญาตคุณช็อก จอดรถ หน้าโรงพยาบาล แล้วส่งเขาหน่อยนะครับ ผมขนลุกซู่ในทันที แล้วหันไปมองที่เบาะหลัง ฮ่าไม่มีใครนี่นาฮ่าแม็กคงล้อผมเล่นอีกแล้ว แต่คุณเชื่อไหมครับ อีกไม่กี่ร้อยเมตรต่อมา มันมีโรงพยาบาลจริงๆ แล้วแม็กก็จอดรถจริงๆ เขาค่อยๆเดินไปเปิดประตูด้านหลัง พร้อมกับพูดลอยๆขึ้นมาว่า ถึงแล้วนะครับ ผมมาส่งฟรี ไม่คิดค่าบริการครับ บ้าไปแล้ว ผมชักเริ่มโมโหขึ้นมาแล้ว พร้อมกับคิดในใจว่า เล่นอะไรวะ ไม่ดูเวล่ำเวลาเลย มันควรที่ไหนกันล่ะ ที่จะแกล้งผู้โดยสารขนาดนี้ แม็กกลับมานั่งที่คนขับ แล้วขอโทษขอโพยผมเป็นการใหญ่ โดยที่ผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย และระหว่างที่รถกำลังขับออกไป จากหน้าโรงพยาบาลนั้น ผมก็หันกลับไปมอง แล้วผมก็เจอ ผู้ชายคนหนึ่ง ค่อยๆเดินขากระเพลก เข้าไปในโรงพยาบาล ตีสามห้าสิบนาที ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่ ฮ่าแล้วหันไปถามกับแม็กว่า ต้องมาส่งเขาทุกคืนหรือเปล่าเนี่ย แม็กพยักหน้า แล้วบอกเพิ่มเติมว่า ถ้าไม่มาส่ง ผู้ป่วยคนนั้นก็จะอยู่บนรถไม่ยอมไปไหน และโดยปกติแล้ว เขาจะทำแบบนี้ในทุกๆคืน ช่วงหลังสี่ทุ่ม แต่วันนี้เขาเผลอหลับไป มาตื่นเอาอีกที ก็ตอนที่ผมจะกดเรียกใช้บริการผ่านแอปนี่แหละ แล้วแม็กยังสารภาพกับผมอีกว่า จริงๆแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องเล่าจากพี่ชาย แต่เป็นเรื่องที่เขาประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง คุณคิดว่าเรื่องทั้งหมดจะจบลงเพียงเท่านี้ใช่ไหมล่ะ เพราะอีกไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร ก็จะถึงจุดหมายปลายทาง นั่นคือห้องพักของผมแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน มันยังไม่จบหรอกนะครับ ระหว่างที่ขับรถออกมาเรื่อยๆ แม็กหันมามองผม แล้วทำหน้าจริงจังอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับพูดขึ้นว่า ผมมีเรื่องเล่าอีกเรื่อง อยากจะเล่าให้ฟัง โปรดติดตามตอนต่อไป